ถ้าคุณไม่รู้ว่าต้องกิน Antioxidants จากพืชผักผลไม้ยังไง ให้มันครบถ้วนให้มันหลากหลายแบบที่ควรจะเป็นเนี่ยวิธีการง่ายๆคือพยายามกินพืชผักผลไม้ให้ครบ ห้า สีครับ ก็คือแดงเหลืองส้ม เขียว ม่วง แล้วก็ขาวน้ำตาลนะครับ คือเพราะว่าในพืชผักผลไม้ที่มีสีสันที่แตกต่างกันไปเนี่ยแน่นอนรงควัตถุที่ให้สีเนี่ยตัวมันเองมักจะเป็น antioxidant อยู่แล้วนะครับ ก็จะมีความหลากหลาย แล้วก็โดยทั่วไปผักผลไม้คนละสีเนี่ยก็จะมีสารสำคัญสำคัญที่ไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น อย่างสีแดงเนี่ยในมะเขือเทศมีไลโคปีน ถ้าเกิดว่าเรากินบีทรูทก็จะได้บีทาเลนนะครับ อย่างสีเหลืองส้ม หลายคนมักจะคุ้นกับเบต้าแคโรทีน ซึ่งได้จากแครอทได้จากฟักทอง หรือแม้กระทั่งเคอร์คิวมินก็ได้จากขมิ้นนะครับ สีเขียวเนี่ยก็จะง่ายหน่อยมักจะคุ้นเคยคือผักใบสีเขียวเข้ม หรือว่าเป็นผักตระกูลกระหล่ำไม่ว่าจะเป็นบรอกโคลีเลยนะครับ ก็จะมี kaempferol มีลูทีโอลินอยู่เยอะนะครับ สีม่วงคนมักจะคุ้นกับผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะครับ ในไทยเองก็มีเบอร์รี่ไทยๆนะ ไม่ว่าจะเป็นหม่อน มะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ ก็จะมีแอนโทไซยานินรวมถึงมีไซยานิดิน ซึ่งเป็น antioxidant ตัวดีมากๆเลยนะครับ สุดท้ายสีขาวน้ำตาลครับใกล้ตัวมากอย่างแค่กระเทียมหรือว่าหอมใหญ่เนี่ยครับก็มี allicin มีเคอร์เซติน หรือถ้าเข้มๆหน่อยอย่างพริกไทยนะครับก็จะมี piperine เห็นไหมการกินผักผลไม้ที่หลากสีสันเนี่ยครับก็จะทำให้คุณได้รับ antioxidant ที่ครบถ้วนโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครจะกิน antioxidant ในรูปแบบ supplement เนี่ยวิธีการก็คือพยายามเลือกกิน antioxidant ที่มาจากพืชหลาย ๆ สีเนี่ยก็จะทำให้ได้สารที่ครบถ้วนหลากหลายตระกูลไปช่วยในการดูแลสุขภาพของเราครับ